นุ้ยสุจิราสุดเศร้า สงกรานต์ปีนี้ไม่มีอาม่าให้รดน้ำดำหัวอีกแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับนักแสดงพิธีกรสาวคนเก่ง นุ้ยสุจิราที่ล่าสุด ได้สูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รักไปตลอดกาล โดยล่าสุดนุ้ยสุจิรา ได้เดินทางไปที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร บางเขน กทม.เพื่อร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของอาม่าที่สุดรัก พร้อมเผยโมเมนต์ภาพความทรงจำ โดยระบุข้อความว่ารดน้ำเหมือนกันแต่ต่างกันที่หลังจากนี้ต้องสัมผัสกันด้วย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาม่า ทั้งนี้ปอนชยพลสามีนุ้ยได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า เช้าวานนี้อาม่าวันนาอังสนันรัตนาของนุ้ยได้จากไปอย่างสงบ ลูกหลานได้มาร่วมไว้อาลัยและจะเริ่มสวดอภิธรรมในวันนี้เป็นคืนแรก